ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามเรื่องของผู้ที่ได้รับซิมฟรีนะครับ แต่ยังไม่ทันได้เปิดใช้บริการ ก็มีใบแจ้งหนี้มาเรียกเก็บเงินแล้วครับ ซิมโทรศัพท์มือถือที่สามีของสาวลักษณ์มิตรโรจน์ชาวอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีที่ได้มาจากตลาดนัดแถวบ้านได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างดี ผ่านไปหนึ่งเดือนมีใบแจ้งให้ชำระค่าบริการโทรศัพท์มือถือมาเรียกเก็บเงินกว่าเจ็ดร้อยบาททั้งๆที่ยังไม่มีการเปิดใช้งาน
แล้วพี่สาวบอกมาแจ้งหนี้มาที่บ้านนู้นบ้านอีกบ้านหนึ่งอะ แล้ววันนี้พี่สาวบอกว่าเอ้า พี่เล็กไปเอาไอ้นี่มาเหรออะไร ไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์เขาเหรอว่างี้แล้วนี่แฟนแฟนบอกว่า ไม่ได้ใช้เลยโทรศัพท์
ใบแจ้งให้ชำระค่าบริการโทรศัพท์มือถือระบุว่าสามีของสวลักษณ์ค้างชำระค่าบริการหนึ่งเดือนเป็นเงินจำนวน สองร้อยเก้าสิบสี่บาทสี่สิบห้าสตางค์และค่าบริการรอบปัจจุบันอีก สี่ร้อยแปดสิบบาทสี่สิบสามสตางค์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้สวลักษณ์ตัดสินใจโทรไปสอบถามจากทางผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ
จดทะเบียนเมื่อวันที่ยี่สิบแปดตุลา แล้วยังไม่ได้เปิดใช้ต้องเสียด้วยเหรอคะพี่ อ้าวแล้ว ไม่ใช่พี่แล้วทำไมเขาไม่บอกเลยเวลาเขามาแจกเพราะว่าเขาได้มาจากที่ตลาดนัดนะคะ ตอนนี้แล้วเขาบอกว่าแจกฟรีแจกฟรีแต่ตอนเนี้ยเขาว่ามาคิดตังค์เงี้ยก็เลยไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าซิมก็ไม่ได้แกะออกมาเลยค่ะ
หลังการพูดคุยเจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้เสาวลักษณ์ไปติดต่อกับศูนย์บริการโดยตรงเพื่อขอยกเลิกการจ่ายเงิน คือถ้ามันยกเลิกไม่ได้จริงๆจะทำยังไงต่อครับ
ก็ต้องไปแจ้งเอ่อที่ผู้คุ้มครองผู้บริโภคอะค่ะคงจะแจ้งเขาก่อนว่าจะให้ว่าจะทำยังไงเกิดมันติดเครดิตขึ้นมาอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> อะไรประมาณนี้
บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติบอกว่าส่วนใหญ่บริษัทจะเก็บเฉพาะข้อมูลการกู้ยืมสินเชื่อและบัตรเครดิตไม่ได้ครอบคลุมถึงค่าโทรศัพท์ค่าไฟฟ้าและน้ำประปาที่มีการค้างชำระ ส่วนการนำข้อมูลตัวเลขบัตรประชาชนของผู้อื่นไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตเจ้าหน้าที่กรมการปกครองระบุว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและหากมีการนำไปใช้จริงส่วนใหญ่บริษัทหรือหน่วยงานต่างๆจะขอข้อมูลทะเบียนบ้านเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง ทำให้การนำเลขบัตรประชาชนของผู้อื่นไปใช้เป็นไปได้ยากแต่หากมีการสำเนาบัตรประชาชนไปใช้งานทุกครั้งควรมีการขีดข้อมเขียนวันที่รวมถึงระบุการใช้สำเนาบัตรประชาชนเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ วีริศ หุ่นเจริญ ไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะในช่วงของสถานีกฎหมายวันนี้นะคะอาจารย์เจษฎาอนุจารีกรรมการบริหารของสภาทนายความให้เกียรติมาเป็นวิทยากรประจำในรายการของเราช่วงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เจษฎาครับเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้ดูรายงานที่ผู้สื่อข่าวของเราคุณวีริศไปทำมาต้องขอบคุณคุณวีริศด้วยนะคะซิมโทรศัพท์มือถือนะคะที่เขาไปได้มาฟรีๆ
ครับ
นะคะโดยที่ตอนที่ได้มาเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องมีการคิดเงินนะนะเก็บรักษาตั้งเดือนหนึ่งอย่างดีเลยนะคะแล้วอยู่ๆก็มีใบแจ้งหนี้มาที่บ้านตรงนี้เนี่ยในฐานะเราเป็นประชาชนนะคะควรจะ ช่วยตัวเองยังไงแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
จริงๆอันนี้เป็นเป็นเรื่องสิทธิของผู้บริโภคนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะต้องบอกรายละเอียดแจ้งให้ทราบนะฮะถ้าบอกว่าเป็นเรื่องซิมฟรีแล้วเนี่ยมันก็คงจะต้องต้องเป็นเรื่องฟรี
ฟรีไม่ควรจะมาเก็บเงินทีหลังนะคะ
นะครับ ครับถูกต้องครับแต่ถ้าบอกว่าเป็นฟิล์มที่ต้องจ่ายรายเดือนมีค่ารายเดือนอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็จะเป็นเป็นเรื่องค่ารายเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นในในการที่เขาบอกเราแจ้งเราตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งในในสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายอยู่เรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะกรณีนี้ถ้าหากว่าในส่วนของตัวคุณสวรักษ์เนี่ยนะคะเขาไม่ไปจ่ายเงิน ทางบริษัทนั้นจะเอาผิดอะไรเราได้ไหมคะอาจารย์
ถ้าเขายืนยันว่าตัวสัญญาที่การใช้บริการนี้เป็นสัญญาที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
เขาก็คงจะใช้สิทธิ์ในการที่จะเรียกร้องเอาเงินนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไม่จ่ายเขาก็อาจจะมีการ ดำเนินคดีก็ได้นะครับแต่เนื่องจากว่าจำนวนคดีเนี่ยจำนวนเงินเนี่ยที่เป็นหนี้กันอยู่เนี่ยมันเล็กน้อยก็อาจจะใช้วิธีการโดยให้นักทวงหนี้ทั้งหลายมาข่มขู่ในลักษณะส่งจดหมายนะครับข่มขู่ว่าถ้าไม่ไปจ่ายเงินจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดียึดทรัพย์นะฮะซึ่งมีมีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่บ่อยครับ
อ๋อ ค่ะนี่คือกรณีถ้าหากว่ามีการตกลงกันถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ฉะนั้นท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราต้องไปพูดคุยกันกับคุณสวรักษ์มิตยโรจน์นะคะว่าได้ตกลงกันยังไงบ้างคุณสวรักษ์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ออนุมาค่ะ
ค่ะคุณสวรักษ์คะเรามีอาจารย์เจษฎาอนุจารีกรรมการบริหารของสภาทนายความนะคะอยู่ในสายอยู่ในรายการกับเราด้วยถามคุณสวรักษ์เลย
ครับสวัสดีด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ค่ะตอนที่เราได้รับซิมมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาพูดกับเราว่ายังไงเขาบอกเราว่ายังไงคะ
อ๋อแต่เขาได้รับมาแล้วค่ะแล้วเขาบอกว่า นี่แจกฟรีอะค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรแล้วเขาก็พอได้มาแล้วเขาก็ขอบัตรประชาชนไปเฉยๆ ทีแรกแฟนก็นึกว่าสงสัยว่าเขาคงจะเอาไปให้แบบว่าสำนักงานหรือเปล่าคือว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดเขาให้แบบว่า เออซิมมาค่ะแล้วก็เขาก็คงจะขอรายชื่อไปอะไรประมาณเนี้ยเออแจกคนนี้จริงนะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ค่ะก็โดยการขอสำเนา
เขาก็เลยไม่ได้สอบถามรายละเอียดแล้วเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลยอะค่ะ
ค่ะแล้วทางคุณสวรักษ์ได้เขียนในสำเนาบัตรประชาชนไหมว่า ให้เพื่อใช้รับซิมฟรีหรือใช้เพื่ออะไรได้เขียนบอกเขาไหมคะ
อืมเขาไม่ได้บอกอะค่ะเขาบอกว่าแจกเขาก็มาเดินไล่แจกบางคนนี้บอกฟรีพี่ฟรีพี่อะไรเงี้ยโดยที่เขาก็ไม่ได้ถามอะไม่ได้บอกอะไร
อ๋อ
เขาเขาให้เซ็นชื่อในในบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่หรอกค่ะเขาเอาบัตรประชาชนไปเฉย
อ๋อเอาแต่บัตรไปเซ็นชื่อก็ไม่เซ็นกรณีนี้นอกจากเราเนี่ยมีคนอื่นๆรับซิมฟรีจากเขาเยอะไหมวันนั้นวันที่
อืม
มีเยอะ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 ค่ะเยอะโดนมาหลายคนเลย
อาจารย์เจษฎาคะถ้ามีเยอะๆหลายคนนะดิฉันกำลังตั้งข้อสงสัยนะคะท่านผู้ชมสงสัยเจอใบแจ้งหนี้กันทุกคนแล้วมั้งค่ะตอนนี้
ครับน่าจะโดนทุกคนครับ
ไล่ๆกันเลยนะแต่ว่าทางคุณเสาวลักษณ์ยืนยันว่าเราไม่เคยเปิดใช้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่เคยแกะเลยค่ะยังไม่ได้แกะเลย ยังอยู่ดีเฉยอยู่เลยค่ะ
แล้ว ยังอยู่ในถุงเฉยๆเลยนะคะพอเราเจอใบแจ้งหนี้เราโทรกลับไปหาบริษัทเขาเขาพูดว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อเขาบอกว่าในกรณีนี้เขาบอกว่าแบบว่า รับไปแล้วก็เหมือนกับว่า ต้องเป็นแบบว่าค่าเปิดอะไรสักอย่างนะคะแบบว่าต้องเสีย กรณีที่เราแบบว่าเราเข้าใจผิดอะค่ะว่า
อืม
สงสัยว่าจะต้องถอดซิมออกก่อนมาใส่ก่อนหรือเปล่าถึงว่าจะเสียอะไรประมาณเนี้ยแต่นี่ก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โหอาจารย์เจษฎาคะ
ครับ
กรณีนี้คือไม่ได้เซ็นชื่อในบัตรประชาชน แล้วก็ไม่ได้มีการเซ็นหนังสือสัญญาอะไรเลยใช่ไหมคุณสวรักษ์มีไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีการเซ็นอะไรเลยทำยังไงดีคะอาจารย์
ครับ เอ่ออันนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะติดต่อทางบริษัทนะครับแล้วก็ให้เขายกเลิกเรื่องของการเอ่อเรียกเก็บเงินนะครับอันนี้ถ้าเขาไม่ทำเนี่ยก็ยังมีการที่จะไปร้องเรียนต่อทางมูลนิธิผู้คุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และจริงๆในกระบวนการเรื่องของโทรศัพท์เนี่ยเขาจะมีสถาบันอันหนึ่งเป็นของของกสทช
ค่ะ
เดิมคือของกทชเขาเป็นคนตั้งขึ้นมาเขาเรียกว่าสถาบันคุ้มครองผู้บริโภคใน
ค่ะ
กิจการโทรคมนาคม
ค่ะ
ซึ่งตรงกับเรื่องนี้เลยนะฮะแล้วก็
อืม
ร้องเรียนมาทางทางด้านนี้ก็จะถึงกสทชได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถให้เขาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลยครับ
โดยในระหว่างนี้ถ้าเราไม่จ่ายเงินน่ะนะคะก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมอาจารย์ไม่ถูกตำรวจจับนะ
ครับผม ไม่ไม่มีครับ
ไม่ติดเครดิตบูโรนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะเอาละคุณสวรักษ์รู้แล้วนะคะว่าต้องทำอย่างไรเพิ่มเติมนะคะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วอยากสอบถามอะไรต่อไหมคะ
อ๋อค่ะไม่เพราะว่า เนี่ยมันติดเรื่องนี้เรื่องเดียวอะค่ะที่ว่าร้อนใจอะเพราะว่าอย่างเราไม่ได้เราไม่ได้ใช้แล้วมันมาเสียอย่างเงี้ยพี่คิดดูสิ
ค่ะ อืมเข้าใจค่ะ
ครับคงคงไม่ต้องไปร้อนใจนะครับเรื่องนี้คงไม่มีปัญหา
เจ็ดร้อยกว่าบาทนี่ สำหรับ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนจนนี่มันก็แบบเยอะเหมือนกันนะได้ข้าวสารทั้งถังหรือไม่นั้นก็เสียค่าน้ำค่าไฟก็ยังดีพี่ว่า
ครับ
ถูก
ปะ
เห็นด้วยเห็นด้วยฉะนั้นนะคุณสวรักษ์สรุปเลยไม่ต้องกลัวเขานะคะเพราะเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร
แต่อย่างนี้เราต้องไปยกเลิกใช่ไหมคะ
สอง
จริงๆก็ควรจะติดต่อทางบริษัทให้เขายกเลิกใบแจ้งหนี้นะครับแล้วก็เอาซิมตัวนั้นไปคืนเขาด้วยก็แล้วกัน
ใช่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะมีครบหมดเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วถ้าเขาไม่รับคืน
เพราะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าเขาไม่รับคืนล่ะคะอาจารย์
แล้วก็แล้วก็ยังไม่ไม่ยอมยกเลิกนะฮะในเรื่องของการเรียกเก็บเงินก็ให้ไปแจ้งทางด้านสถาบันคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมแล้วก็ร้องเรียนไปที่มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคได้นะครับ
ค่ะ เอาละดีมากเดี๋ยวคุณสาวรักษ์อย่าเพิ่งวางสายนะคะเราจะให้เบอร์ทั้งคู่เลยให้เบอร์ทั้งมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคว่าเบอร์โทรศัพท์อะไรแล้วก็ให้เบอร์ทั้งในส่วนของทางกสทช
ครับผม
นะคะแล้วคุณสาวรักษ์ก็จะได้ไปประสานงานเพิ่มนะคะแต่นี่คือหมายถึงถ้าหากว่าบริษัทเขาไม่ยอมยกเลิกให้นะ ค่อยไปติดต่อแต่ถ้าเกิดเขายกเลิกให้แล้วคุณสาวรักษ์ไม่อยากเอาความอะไรก็อาจจะจบแค่นั้นหรือถ้ายังรู้สึกว่า มันไม่ถูกต้องนะก็ยังร้องเรียนต่อไปได้ใช่ไหมคะ
จริงจริงๆหลักการของมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคหรือหลักการในการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาอยากจะให้คดีเป็นตัวอย่าง นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาไปเนี่ยบางทีถ้าคุยกับทางมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคก่อนเขาอาจจะมีคำแนะนำที่อยากจะทำให้เป็นคดีตัวอย่าง
ใช่
ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวรีบโทรไปเลยนะแต่คุณสาวรักษ์ไม่ต้องกลัวแล้วนะสบายใจได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในเรื่องของการดำเนินชีวิตประจำวันของเราแล้วก็อยู่ๆต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญงสัญญาเรื่องการจ่ายเงินนะคะเรื่องที่เสี่ยงต่อการถูกตำรวจจับว่าอย่างนั้นนะคะประชาชนก็สามารถร้องเรียนเข้ามาในรายการสถานีประชาชนได้ค่ะแล้วก็มีคำถามอีกมากมายนะคะที่แจ้งเข้ามาในรายการอาจารย์เจตพร้อมไหมคะ
ครับผม ครับผม ครับ
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
เอาละค่ะอันดับแรกนะคะมีคุณสาครจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะอาจารย์เจตเขาบอกว่าสามีเนี่ยทำประกันชีวิตเอาไว้
ครับ ครับ
โดยให้ภรรยาคือดิฉันเนี่ยเป็นผู้ รับผลประโยชน์ขณะนี้สามีถูกฟ้องคดี
ครับ
อยากจะถามอาจารย์เจตว่าการถูกฟ้องคดีจะมีผลต่อการรับเบี้ยประกันหรือไม่คะ
ปกติประกันชีวิตเนี่ย จะมีผลต่อเมื่อ คนที่ได้รับประโยชน์เนี่ยจะได้ได้รับประโยชน์ต่อเมื่อคนที่ประกันชีวิตไว้เนี่ยเอาประกันไว้เนี่ยถึงแก่ความตายนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถึงตอนนั้นเนี่ยถึงจะมีสิทธิ์จะได้รับนะครับทีนี้ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องของ กรมธรรม์ประกันชีวิตซึ่งมันครบกำหนดที่เขาจะต้องคืนเวรคืนให้กับเจ้าของเขาเนี่ยนะครับก็อาจจะ อยู่ในยกเว้นของการที่ไม่ต้องอยู่ในบังคับคดีนะครับ
ค่ะเอาละให้สบายใจได้
ครับผม
นะคะคราวนี้เป็นเรื่องของที่ดินบรรพบุรุษค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ที่จังหวัดชัยนาทคุณวิรัตนะคะเขาสอบถามเข้ามาค่ะบอกว่าเขาเนี่ยทุกวันนี้อาศัยอยู่ในที่ดินของบรรพบุรุษซึ่งบรรพบุรุษของเขาก็ซื้อขายที่ดินมาอย่างถูกต้องนะคะแต่อยู่มาวันหนึ่งลูกชาย นะลูกชายของเจ้าของที่ดินคนที่ขายมาให้บรรพบุรุษของทางคุณวิรัตเนี่ยนะคะมาอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดิน
ครับ
จะทำยังไงดีคะอาจารย์เจตคะ
ต้องมีข้อเท็จจริงว่าการซื้อที่ดินในครั้งนี้เนี่ยซื้อเป็นที่ดินประเภทไหน นะฮะที่ดินที่เป็นโฉนด
อืม
หรือเป็นนสสามหรือหรือเอกสารเอกสารสิทธิ์เป็นอะไร
ค่ะ
นะครับถ้าเรารู้ตัวนี้แล้วเนี่ยแล้วก็มีการซื้อเนี่ยมีการไปจดทะเบียนหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับเพราะมันต้องมีข้อมูลตรงนี้ก่อนถึงจะถึงจะตอบตรงนี้ได้ครับผม
อืมค่ะคราวนี้ไปที่กรณีนะคะของท่านผู้ชมอีกท่านหนึ่งอยู่ที่บางเขน
ครับ
นะคะบอกว่าน้องชายของดิฉันเนี่ยถูกฟ้องนะคะ ในคดีข่มขืนกระทำชำเรา นะคะถูกลงโทษจำคุกสี่ปีขณะนี้คดีอยู่ระหว่างอุทธรณ์นะคะอยากจะทราบว่าถ้าจะขอให้มีการพิจารณาคดีใหม่ ทำได้ไหมคะอาจารย์คะ
การขอพิจารณาคดีใหม่นี้จะต้องเป็นกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีพยานหลักฐานใหม่และพยานหลักฐานใหม่อันนั้นเนี่ยไม่ได้มีการพูดมาก่อนในในคดีเดิมแล้วก็ถ้าพยานหลักฐานใหม่นี้ได้รับการพิจารณาใหม่แล้วเนี่ยจะทำให้ผลของคำพิพากษามีการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นถึงเรียกว่าการขอพิจารณาคดีใหม่ในระหว่างนี้กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาคดีของศาลอุทธรณ์เนี่ยก็คงจะต้อง
ค่ะ
รอการพิจารณาของศาลอุทธรณ์เพราะเวลาพิจารณาของศาลอุทธรณ์เนี่ยศาลอุทธรณ์ก็จะฟังข้อเท็จจริงที่ว่ากล่าวกันมาในศาลชั้นต้น
ค่ะและในกรณีนี้นะคะถ้าหากว่าเขามีมีหลักฐานอื่นๆอีกนะคะอาจารย์ สามารถนำมาแสดงตอนศาลอุทธรณ์ได้ไหมครับไม่ต้องรอให้ไปขอพิจารณาใหม่ได้ไหมคะสมมุตินะถ้ามีหลักฐานที่ว่าเนี่ยค่ะ
ครับ ถ้ามันเลยกระบวนการขั้นตอนมาแล้วนะฮะของศาลชั้นต้นแต่ว่าถ้ามันจะมีผลกับการพิจารณาคดีก็ลองยื่นเข้าไปในศาลอุทธรณ์ด้วยก็แล้วก็ได้ครับผม
อ๋อ เป็นสิทธิ์ของเราทำได้นะคะเอาละค่ะต่อไปเป็นกรณียิงปืนปีใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะท่านผู้ชมใครที่ชอบยิงปืนปีใหม่ฟังดีๆนะคะหรือว่าใครที่ได้รับผลกระทบจากการชอบยิงปืนปีใหม่เนี่ยก็ฟังได้ค่ะช่วงปีใหม่นะคะอาจารย์ครับมีพ่อลูกคู่หนึ่งเขาอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกับผู้แจ้งนะคะยิงปืนขึ้นฟ้าโดยกระสุนเนี่ยไปตกใส่หลังคาบ้านนะคะของตัวคุณกนิษฐ์กันเนี่ยนะคะคุณกนิษฐ์กันก็โอ้โหบอกว่าอันตรายมากกระสุนเกือบตกใส่หัวเกือบตายเลยนะจะเอาผิดกับคนยิงได้ไหมคือมันยังไม่โดนนะฮะแต่มันโอ้โหเกือบนะเนี่ยถ้าพลาดอีกนิดหนึ่งมาโดนเราแน่นอนนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นความผิดเกี่ยวกับการยิงปืนนะครับซึ่งอาจจะ มีผลทางด้าน อาจจะเกิดอันตรายกับคนอื่นเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเป็นความผิดทางด้านทางด้านเกี่ยวกับการใช้ปืนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าไปแจ้งความดำเนินคดีได้เพราะว่าเขาบอกเขาเก็บปลอกกระสุนไว้เป็นหลักฐานอย่างดีเลย
ครับผม
ทำได้นะคะไปแจ้งความได้ค่ะต่อไปนะไปที่ข้อมูลของคุณสิริพรเขตเขตคลองเตย
ครับ ครับ
คุณสิริพรนะคะท่านผู้ชมบอกว่าคุณแม่ของเขาเนี่ย ไปบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาล
ครับ
ต่อมาคุณแม่เสียชีวิตนะคะทางคุณสิริพรก็เลยบอกให้โรงพยาบาลเนี่ยมารับศพคุณแม่ไป
ครับ
ทางโรงพยาบาลเขาก็มารับศพไปนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่านำเพียงเฉพาะดวงตา เฉพาะดวงตานะคะออกไปส่วนอวัยวะอื่นๆนั้นนะติดเชื้อโรงพยาบาลก็เลยบอกว่าให้ทางทางคุณสิริพรเนี่ยมารับศพคุณแม่กลับไปเถอะถ้าหากว่าไม่มารับกลับไปโรงพยาบาลจะดำเนินการตามประเพณีว่าอย่างนั้นนะคะซึ่งทางคุณสิริพรเขาก็อยากทราบว่าเอ๊ะทำไมโรงพยาบาลถึงคืนศพคือทำให้เสียความรู้สึกผิดเจตนารมณ์ของผู้บริจาคคือเขาอยากรู้ว่าเขาจะทำยังไงได้บ้างคือเขาบอกว่าถ้าหากว่า ไม่สามารถใช้อวัยวะได้ก็อาจจะเอาไปเป็นลักษณะเป็นอาจารย์ใหญ่ได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะทำไมถึงต้องแจ้งว่าคืนศพมาอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณแม่เขาก็สั่งเสียไว้อะค่ะอาจารย์
ตัวนี้เนี่ยการบริจาคเนี่ยมันมีสองแบบนะครับ
ค่ะ
ถ้าบริจาคศพเพื่อที่จะไปเป็นอาจารย์ใหญ่ให้นักศึกษาแพทย์เนี่ยเขาทำการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนเรื่องการบริจาคร่างกายนะครับแต่ว่าถ้า
ค่ะ
บริจาคอวัยวะเพื่อเอาไปใช้ในในในให้กับคนอื่นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กระบวนการในการที่จะบริจาคเนี่ยเขาจะมีวิธีการที่จะต้องรีบเร็วแล้วก็
อ๋อ
เก็บเอาอวัยวะนั้นเพื่อไปใช้ประโยชน์เพราะนั้นอยู่ที่เจตนารมณ์ของคนที่บริจาคว่าเขาบริจาคเนี่ยเป็นบริจาคร่างกายหรือเป็นการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะนะครับเพราะนั้นต้องดูตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องของอวัยวะเขาก็จะเอาเฉพาะอวัยวะไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นการบริจาคร่างกายเพื่อไปเป็นอาจารย์ใหญ่เขาก็จะไปใช้ในเรื่องของการศึกษา
ค่ะเข้าใจนะคะต่อไปเป็นคำถามของคุณชนิตาค่ะอาจารย์คะคุณชนิตาก็บอกว่าจ้างทนายเพิกถอนพินัยกรรมเรื่องมรดกเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือทางคุณคุณชนิตาเนี่ยเขาจ้างทนายความเพิกถอนพินัยกรรมเนื่องจากว่าพินัยกรรมดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ลายมือของผู้ตาย
ครับ
นะคะทนายเรียกค่าว่าจ้างเป็นเงินหนึ่งล้านบาทค่ะซึ่งสูงเกินควรว่าอย่างนั้นนะคะการเพิกถอนพินัยกรรมเนี่ยมีขั้นตอนยังไงนะแล้วค่าใช้จ่ายโดยทั่วไปนี่เขาประมาณเท่าไหร่เราทำเองได้ไหมถ้าไม่ใช่ทนายความทำได้ไหมคะอาจารย์คะ
จริงๆในกระบวนการที่จะว่าความเนี่ยตัวความก็สามารถว่าความเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีทนายแต่ที่ที่ที่ต้องมีทนายเนี่ยก็เพราะว่ากระบวนการในการพิจารณาคดีเนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะแยะนะฮะถ้าทำผิดพลาดแล้วเนี่ยอาจจะมีผลทำให้คดีแพ้ได้เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีทนายความนะฮะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ใน วิธีการเรียกเงินค่าทนายความเนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับทนายความแต่ละคนแล้วก็ขึ้นกับทุนทรัพย์ในคดีนะฮะถ้าทุนทรัพย์เนี่ยมากเขาก็อาจจะคิดครับผมเขาก็อาจจะคิดค่าค่าทนายความเนี่ยมากขึ้นไปด้วย
อืม ร้อยล้านอย่างนั้นนะนะ
นะครับขึ้นกับอยู่ตัวนี้ด้วยครับ
อ๋อ ค่ะซึ่งถ้าเกิดเราไม่พอใจกับทนายท่านนี้เรียกค่าจ้างมาก็ไปสอบถามหลายๆทนายความ
ก็หาคนอื่น นะครับแล้วกระบวนการขั้นตอนคือทนายความเขายื่นฟ้องไปขอให้เพิกถอนก็คงจะมีการสู้คดีอาจจะมีการสืบพยานอาจจะเป็นปีอาจจะใช้เวลาสองปีสามปีก็ได้
อ๋อ อ๋อ ค่ะก็ต้องให้ไปศึกษาข้อมูลโดยละเอียดดูนะคะต่อไปนะเป็นข้อมูลของท่านผู้ชมที่อยู่จังหวัดปราจีนบุรีแจ้งว่าถูกฟ้องรถหายค่ะอาจารย์
นะครับ ครับผม ครับ
ท่านผู้ชมคะคือตัวของคุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์กับคู่กรณี
ครับ
ต่อมานะคะให้เพื่อนเนี่ยยืมรถไป
ครับ
แล้วรถก็เกิดสูญหายนะคะคู่กรณีก็ฟ้องนะคะก็ฟ้องร้องบอกว่าให้ทางผู้ร้องเนี่ยร่วมรับผิดชอบเป็นเงินถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะปัจจุบันมีการบังคับเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งทางตัวผู้ร้องเองก็อยากจะเจรจาต่อรองผ่อนชำระหนี้แล้วก็ต้องการฟ้องค่าเสียหายจากคู่ผู้ที่ยืมรถไปด้วยนะคะทำได้ไหมคะอาจารย์มันมีวิธีการยังไงคะ
ครับตัวนี้เนี่ยมันยังเป็นค่ารถที่ทางผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขาขาดประโยชน์ไปนะฮะเสียหายไปนะครับเพราะนั้นส่วนนี้เขาก็ฟ้องร้องมานะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในการที่เราจะไปไล่เบี้ยเอาจากคนที่เอารถไปและทำรถหาย
ค่ะ
ก็ต้องไปไล่เบี้ยฟ้องต่างหากแยกกันออกมา
อืม
นะครับจริงๆในตอนที่เขาฟ้องฟ้องเราเองเนี่ยเราควรจะเรียกตัวคนที่เอารถไปเนี่ยมาเข้ามาเป็นจำเลยร่วมอยู่ด้วย
โอ้แต่ถ้าเลยขั้นตอนนั้นไปแล้ว
ก็ฟ้องใหม่ได้ครับ
ฟ้องใหม่ได้
ใช้ใช้การฟ้องใหม่ได้
อืม ค่ะได้ค่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องของบริษัทลีสซิ่ง
ครับ
เชิดรถหนีนะคะหลายคนบอกโอ้โหกำลังตื่นเต้นเพราะรถคันแรกกำลังจะมาเยอะเลยนะคะลูกชายของคุณป้านะคะไปซื้อรถมาคันหนึ่งผ่อนชำระกับบริษัทลีสซิ่งนะคะแห่งหนึ่งโดยป้าก็เป็นผู้ค้ำประกันให้
ครับ
นะคะลูกเขาใช้รถแล้วก็ผ่อนมาระยะหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วเกิดตกงานก็เลยไม่ได้ผ่อนต่อนะคะแล้วเขาก็บอกให้คุณป้าเนี่ยโทรบอกให้บริษัทมายึดรถไปเถอะมาเอารถไปคืนเถอะนะคะบริษัทเช็คแล้วนะคะหลังจากนั้นน่ะนะคะก็คือทางบริษัทเช็คแล้วว่าหลังจากเอารถคืนจะไม่เสียค่าส่วนต่างใดๆอีกเลยนะคะคุณป้าก็เลยยอมให้นำรถกลับไปแต่ไม่นานก็มีการมาทวงหนี้อีกประมาณแสนกว่าบาทป้าก็เลยสงสัยเอ๊ะอย่างนี้หลอกป้าหรือเปล่าในตอนแรกบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนต่างอะไรป้าเลยยอมให้ยึดรถนะคะตรงนี้ควรจะทำยังไงคะอาจารย์คะ
ก็คงต้องมาดูนะครับคงจะมีขั้นตอนอาจจะเป็นค่าเช่าซื้อที่ยังค้างชำระอยู่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมาดูว่าเรื่องราวที่เขาเรียกมาเนี่ยมันเป็นค่าอะไรอยู่บ้างนะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องค่าเช่าซื้อที่ยังค้างชำระอยู่ก็คงจะต้องชำระในส่วนนี้แต่ถ้าซื้อมาแล้วส่งเช่าซื้อแล้วแล้วก็ส่งรถให้เขาแล้วเอาไปขาย
ค่ะ
ขาดประโยชน์ส่วนนี้นี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งว่ารถตัวนั้นเนี่ยมัน มีสภาพเสื่อมโทรมไปอย่างอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะฮะและทำให้เวลาขายออกไปแล้วเนี่ยรถคันนั้นเนี่ยได้เงินไม่ไม่พอกับการชำระหนี้เขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องมาดูตรงนี้ด้วยครับ
อ๋อ ค่ะเอาละค่ะระหว่างที่เราคุยกันในหลายๆประเด็นปรากฏว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะคะได้ชมรายการของเราแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เหมือนกับที่เขาเจอเลยค่ะอาจารย์ไปรับซิมฟรีมาค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็เขาเรียกเก็บเดือนละสี่ร้อยบาท เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาจ่ายไปแล้วสามเดือนค่ะอาจารย์ <laughs> ตรงนี้จะขอเงินคืนได้ไหมพอฟังอาจารย์พูดแล้วอยากได้เงินคืนนะคะ
ได้ด้วยครับ
ได้ทำได้
ได้ด้วยครับ
ก็ไปติดต่อกับบริษัทไหมอาจารย์หรือว่าต้องแจ้งความดำเนินคดี
นั่นต้องหมายความว่าเขาไม่ได้ไปเอาเอาซิมไปใช้นะครับถ้าเอาซิมไปใช้แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีการเอาเอาซิมไปใช้เนี่ยก็ไป ทำเรื่องนี้แล้วก็ขอเงินคืนด้วย
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าหลังจากจ่ายไปสามเดือนช่วงนั้นยังไม่เคยใช้อะนะฮะ
ครับ
แล้วพอเดือนที่สี่เริ่มใช้ซิมแล้ว แล้วก็จ่ายเงินตามจริงเนี่ยไอ้สามเดือนที่จ่ายไปแล้วขอคืนได้ไหมคะอาจารย์
เอ่อก็ขอได้ครับ
อ่าเป็นสิทธิ์ของเรานะคุณเพ็ญศรีนะไปติดต่อเลยนะคะคราวนี้มาที่ประเด็นปีนต้นไม้ขโมยเงินค่ะอาจารย์คะท่านผู้ชมคะมีคุณสุวรรณาเขาบอกว่าต้นไม้ข้างบ้านเนี่ยสูงมาก
นะฮะ ครับ ครับ
สูงขนาดเท่าตึกเลยนะท่านผู้ชมทำให้ขโมยเนี่ยสามารถปีนเข้าบ้านได้อย่างง่ายดายแล้วก็ขโมยเงินไปหลายแสนบาทด้วยแจ้งตำรวจแจ้งทนายแล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้ายังไม่ได้รับการช่วยเหลือเท่าที่ควร ข้างบ้านก็ไม่ยอมตัดต้นไม้ทิ้งค่ะนะคะบอกว่าทราบได้ยังไงว่าปีนมาจากต้นไม้บ้านเขามีหลักฐานอะไรแล้วตรงนี้จะทำยังไงดีคะอาจารย์เจษฎาคะ
อืมจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของการละเมิดเขานะฮะ
อืมอืม
เอ่อเพราะต้นไม้เขาเขาปลูกอยู่ในบ้านเขา
ค่ะ
นะครับถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เขายื่นล้ำเข้ามาในบ้านเราเราให้คอยเขาตัดเขาไม่ตัดเนี่ยเราก็สามารถตัดทิ้งได้
อืม
ก็ต้องดูว่าวิธีการปีนของของขโมยเขาปีนเข้ามาทางไหน
โจรอืม ค่ะ ถ้าเกิดปีนเข้ามาทางบ้านทางต้นไม้นั้นจริงๆก็
ครับ
สามารถดำเนินการได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับถ้าถ้ามันเป็นกิ่งที่มันมันพาดเข้ามาในบ้านแล้วก็อาศัยกิ่งนั้นเข้ามานั้นก็ขอให้เขาตัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ถ้าเขาไม่ตัด
โดยหลักการแล้วเนี่ยเราตัดตัดเองก็ได้ครับ
ไม่ผิดกฎหมาย
ครับผมแต่ต้องบอกเขาก่อน
อ่ะ บอกเขานิดหนึ่ง
ครับผม
นะคะคราวนี้มาถึงเรื่องของอ้างว่าถูกข่มขืนค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ก็มีท่านผู้ชมบอกว่าญาติของเขาเนี่ยนะคะแจ้งความว่าถูกคู่กรณีข่มขืนตำรวจส่งไปตรวจภายในปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะคะแต่เขาก็อ้างว่าถูกข่มขืนเมื่อสองอาทิตย์มาแล้วนะคะอยากทราบว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าหากว่าญาติกุเรื่องขึ้นมาเนี่ยจะถูกคู่กรณีฟ้องกลับไหมคะ
ก็โดนฟ้องในเรื่องของการแจ้งความเท็จได้นะครับ
โทษหนักไหมคะ
โทษหนักครับ
เหรอคะ
ครับ
โทษจำหรือโทษปรับคะ
มีโทษจำคุกครับผมจำไม่ได้ว่าว่ากี่ปีนะครับ
โอ้ โทษจำคุกด้วยนะคะก็เอาไปพิจารณานะคะ
ครับ
เราควรจะแจ้งตำรวจแต่ความจริงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
อันตรายนะคะคราวนี้เรื่องของประเด็นลักทรัพย์ด้วยนะคะอาจารย์น้องชายของผู้ร้องเนี่ยถูกจับในข้อหาลักทรัพย์อยากทราบว่าตำรวจต้องสั่งฟ้องภายในระยะเวลาเท่าไหร่เพราะเรื่องนี้เกิดมาสามปีแล้วตำรวจยังมาเรียกค่าประกันตัวอยู่เลย มีไหมคะ
ไม่น่าจะค้างนานถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม
กำหนดคือเขาฟ้องฟ้องภายในอายุความ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อายุความในเรื่องของลักทรัพย์
ค่ะ
ก็ฟ้องไปอยู่ในภายในอายุความของลักทรัพย์ไปนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเกินอายุความแล้วเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะไป
เรียกร้องได้
เรียกร้องฟ้องร้องได้นะครับ
ฉะนั้นแสดงว่าตัวของท่านผู้ชมที่สอบถามมาเนี่ยถามตำรวจให้แน่เลย
ครับ
ว่าค่าประกันอะไรกันแน่นะคะหรือว่าถ้าไม่มั่นใจก็ไปถามผู้บังคับบัญชาเขาเลยแล้วกัน
ครับผม
นะคะคราวนี้มาถึงเรื่องของความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมคงจำได้นะคะเราคุยกับอาจารย์เจตเกี่ยวกับเรื่องสองแม่ลูก
ครับ
นะบอกว่าจะไปกู้เงินแล้วก็มีคนมาเอาเอกสารให้เซ็นแม่ลูกก็ไม่ได้อ่านนะคะนึกว่าเป็นเอกสารเซ็นกู้เงินที่ไหนได้กลายเป็นเอกสารขอออกรถนะคะภายหลังเนี่ยก็มีทางลิสซิ่งมาทวงเงินนะนะคะแม่ลูกก็ทุกข์ใจเพราะว่าโอ้โห เราก็ไม่ได้เป็นคนไปรับรถเองนะคะเงินก็ไม่มีจ่ายด้วยไม่งั้นจะไปทำเรื่องหากู้เงินทำไมเรื่องนี้นะคะอาจารย์เจษฎารับแจ้งแล้วก็มีการนัดหมายกับสองแม่ลูกที่จังหวัดลำปางบอกว่าจะเข้าไปแก้ไขให้คลี่คลายให้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ครับวันนั้นทางผู้ร้องสองรายนี้ก็ไปพบ นะฮะแล้วก็มีท่านนายกสภาทนายความท่านศักดิ์กอแสงเรืองนะครับท่านอาสาเม่นแย้มนะครับกรรมการภาคห้ามีผมอยู่ด้วยแล้วก็มีประธานจังหวัดของลำปางนะครับเราก็สอบข้อเท็จจริงแล้วก็รับเรื่องไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นัดว่าวันจันทร์ให้ไปพบกันแล้วก็ทำเอกสารนะฮะพร้อมกับที่จะไปดำเนินการช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนนี้อยู่ครับผม
ค่ะแล้วถ้าหากว่าเราจะติดตามความคืบหน้านี้อีกนานแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ก็ ช่วงนี้เนี่ยก็คงมีประเด็นเรื่องที่ตำรวจเขาจะเล่นงานคดีอาญามาอย่างไรถ้าตำรวจเขาเรียกมาก็บอกผู้ร้องเขาไว้แล้วว่าให้ติดต่อทนายเลย
ค่ะ
ทนายเขาก็จะได้ไปด้วย
อืม
นะครับถ้าถ้ามีการฟ้องร้องในคดีแพ่งก็รีบแจ้งมานะครับทีนี้ประเด็นในเรื่องของการที่จะไปเล่นงานในเรื่องการฉ้อโกงนะครับก็ต้องมีข้อเท็จจริงอื่นที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้สภาทนายความก็จะดูแลให้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เจษฎา
ครับผม
อนุจารีอย่างสูงเลยนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะสถานีกฎหมายนะคะเจอกันทุกวันศุกร์ค่ะท่านผู้ชมครับประมาณ
ครับยินดีครับ
สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้าสามสิบนาทีใครมีปัญหาก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะอาจารย์เจษฎา อนุจารีนะคะทีมงานทุกๆคนแล้วก็ดิฉันออนอุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่วันจันทร์ สิบสี่นาฬิกากับสถานีประชาชนค่ะสวัสดีค่ะ
ไทย พี บี เอส ทีวีที่คุณวางใจ